Talk a Bro
พูดคุยหลังดู Kamen Rider เซเบอร์ตอนที่
ย
ยี่สิบี่
สิบ เออ
ยี่สิบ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 แล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบ
แล้วแล้ว
เดินทางกันมาจะครึ่งซีรีส์แล้วนะฮะ
แล้ว Talk a Bro ของเราก็มียี่สิบคลิปสักที
เย้ ไม่นับ Dragonball
Talk a Bro ดิไม่ใช่ TokuBro ไอ้เปรต
อี ก็เป็นการเดินทางที่ แหม่เริ่มมาได้ยาวนานแล้วเหมือนกันนะฮะคุณเกรซ
อืมถ้ายี่สิบตอนนี่ก็ประมาณ
ครึ่งทางละ
สี่ ห้าเดือนแล้วนะ
อืม
เป็นเล่นไปนะ
อีกแค่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าตอนก็จะจบแล้วนะฮะ
อีกยี่สิบตอนก็ก็สิบก็จะครบปีแล้วนะ
ก็จะครบปีหนึ่งแล้วนะฮะ แม่
ตื่นเต้นจริงๆ
ในเรื่องนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะฮะ ในตอนที่ยี่สิบนี้นะครับผม
กำลังมีการเฉลยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับผม
อ่า เริ่มมีการ
ในตอนนี้นั่นเอง
ซุบซิบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย มันโดนมันโดนจับวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนโดนจับวะโดนจับวะโดนจับวะ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไงดีวะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อยากรู้อยากอยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะ
อยากรู้อ่ะ
ต้องดู Talk a Bro ตอนนี้
โอ้โหเป็นเล่นไป ขายเก่ง
ไปไปฟังกันเลย
โอ้ยหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยที่
อ่า
สู้กับไดชินจิเสร็จใช่ไหม
ใช่แล้ว
โทมัสนี่วิ่งมากำลังหอบเลย แต่ตอนนี้หายหอบแล้ว ฟิต
อ่าอ่า
อ่าขึ้นต้นใหม่ปุ๊บรี stamina ฟิตแล้ว
อ่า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 
บอกเฮ้ย
รีเกตรีเกต
ไปอยู่ไหนวะ วิ่งมานี่เจอแล้วกำแพงรถแต่เอ้ามันหนีไปอีกแล้ว เมจังนี่ก็บอกเลย อย่างนี้หนังสือก็เสร็จก่อนที่ปะโท
เออยังไม่ได้โชว์พลังการใช้ดาบตัดเลย
มันโทอย่างนี้หนังสือก็เสร็จก่อนสิเนี่ยมันสร้างหนีสร้างหนีเนี่ยแล้วโทมานี่ก็บอกว่าอย่างนี้เราต้อง แยกกันไปตามหาเธอเนี่ยไปกับยูริเดี๋ยวฉันลุยเดี่ยว
อ่าแบ่งทีมแบ่งทีม
ปั๊บ แล้วเมจังเนี่ยหันกลับไปหายูริไม่เจอเฮ้ยยูริหาย
เฮ้ย ไปไหนของเขาอะไปไหน
เฮ้ยหายหายไปไหน เข้ามาแล้วอืม ตุ้ม
เออ
ตุ้ม
ขันปั่นจักรยานมา
ยูริอาละวาดแทน
<laughs>
ขับไปแล้ว
นอน
แล้วก็ไป
เอาเท้าสไลด์มาเลย
เออซิ่งจักรยานไปตามหาเมกิโด แต่ตัดกันมาเนี่ย ที่ Southern Base ยังคงปิดไฟกันอยู่
อ่า
นั่งอะล้อมหัวกันแล้วไดชินจินี่บอกแล้ว ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ คนเป็นเมกิโดโอ้โหผมนี่เห็นกับตา
เออคน
อะไร
ลงข่าวหน้าหนึ่ง
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อมันเอาเด็กมัธยมปลายที่รักในโมเดลมาเป็นเมกิโด บ้าไปแล้ ว
เลวร้ายที่สุด
มันทำได้ยังไงมันไม่ใช่คน
ชั่ว ไอ้พวกชั่ว
ไอ้เลวเอ้ย คุณโอกามินี่มาแล้วอย่างนี้เราก็ฆ่าเมกิโดไม่ได้สิบ้าจริงเชียวเราจะทำไงดี หรือว่าที่ ที่โทมัสพูดจะเป็นความจริงกันแน่ เฮ้ย เฮ้ยเรนทาโร่นี่มาแล้ว หรือว่าโทมัสคุงกำลังพูดความจริงอยู่ครับ อืมน้องเรนนี่นั่งแบบ
นั่งแบบเอ้ยเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
น้องเรนนี่ขู่แล้ว
<laughs> เหี้ยไอ้คนหรือหมาวะนะ
ไปเชื่อมันได้ยังไง มันเชื่อคำของ คามิโจที่มันฆ่าเคนโตคุงอะ ปะโถเอ้ยมันฆ่าเคนโตคุงอะเชื่อได้ไงวะ
เอ้ย
แล้วมาแล้ว
มาแล้วไอดอลไอดอลประจำวง
เฮ้ย ถ้าคนเป็นเมกิโดอ่ะ ก็ต้องฆ่ามันทิ้งซะมันเป็นหน้าที่ของนักดาบต้องทำเพื่อปกป้องโลกใบนี้เอาไว้
อันนี้คือเสียงของอ่าคุณโอกามิป่ะ
เสียงเล็กค่ะ
<laughs>
ถ้ามันเป็นเมกิโดไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ ต้องฆ่ามันทิ้งซะแต่ชินจินี่มาแล้วแต่ว่าโทมะบอกว่าถ้าใช้ดาบแห่งแสงอ่ะ จะช่วยคนได้นะงั้นก็เอาดาบแห่งแสงมาดิวะ
เออ
เฮ้ยต้องให้สั่งหลายๆรอบเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย ลูกน้องภาษาอะไรวะ
พวก ไอ้พวกโง่ไม่มีสมองคิด
มีประสิทธิภาพทำงานไม่ได้เรื่องเดี๋ยวต้องให้พี่ไปลุยเอง
กระจอก
เอ๊ะพวกนี้ไปเอามาเลยนะดาบแห่งแสงถ้าเอามาไม่ได้ ก็ฆ่ามันทิ้งซะเมกิโดอ่ะฮะ โอ้โห
เออ
ต้องให้พี่สอนเนี่ยคิดที่สมองอ่ะคิด หลังจากที่โดนเลกะซวยทุกคนซึมซึม
เหี้ย เลเลกามันโกรธใครมาวะไอ้
<laughs> โมโหบทมาช้าไปหน่อย กว่าจะได้เปิดตัว แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยตัดไปเลยโอ้โหแก๊งบอยแบนด์เนี่ยสโตเรียสนี่มองมองกล้องมองกล้อง ได้ข่าวว่า Sword of Logos เนี่ย ทะเลาะกันเองอยู่มันต่อยกันเองมันโอ้โหมันกำลังนัวเลยตอนเนี้ย กำลังนัวเลย โซอัสนี่ <laughs> ไอ้พวกบ้าเฮ้ยมันต่อยกันเองควาย
<laughs> ไอ้โง่
ไอ้พวกนี้นี่โง่จริงๆความสามัคคีมันไม่มี
เออจะเรียกว่าองค์กรได้ยังไง
โอกาสทองของเราแล้ว เออนี่มันโอกาสทองของเราแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ กลับมาที่โทมัสเนี่ยกำลังเดินมองไปที่กระจกแล้วเห็นเห็นภาพ flashback ตอนที่แล้วไดชินจิสะท้อนท่าไม้ตายของตัวเอง โทมัสก็แบบ นักดาบของจริง <laughs> นักนักดาบเขานี่มันนี่นี่สินะนักดาบของจริง ฉันน่าจะเป็นได้เหมือนกันนะนักดาบของจริงเนี่ยแล้วโทมัสเนี่ยก็ไปเจอเจอแล้วชินโดคุงเนี่ยเดินมาแล้ว
จินโกคุง
เออเอ
เออคุณ
อ
คุณคามิยามะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เงี้ ย
ชินโดคุงวิ่งตามไปชินโดคุงวิ่งตามไปแล้วแปลงร่างเป็นเบรฟดากอนเข้าไปสู้กับ เมกิโดราชากำลังนัวเลยตุบตับตุบตับ แล้วเขาก็กลับมา
ใครกันครับ
ใครรู้เปล่าใคร เลเกียโดนแล้ว
เออคือ
มีแค่แกที่ฉันให้อภัยไม่ได้ โมโห ทำฉันไม่แสบมากนะสองตอนที่แล้วอ่ะฮะเลเกลที่โดดมากำหมัดกำหมัดแน่นมาก คนนี้แหละแกต้องตายใต้ใต้เท้าฉันไอ้นักดาบแห่งเปลวเพลิง
มาสู้กัน
กำลังซัดแล้วปั๊บปั๊บปั๊บน้องเรนนี่อยู่ดีน้องเรนก็เดินมา มือสั่นเลย มือสั่นแล้ว มือสั่น
มันเหมือนหมาไอ้เหี้ย
แล้วแปลงร่างเป็นเคนซันวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งมาโทมัสบอกเล่นฝากเลเกลด้วย เอาดาบสายฟ้าคืนมา ตุบตับตุบตับซัดโทมะดิ้นเลยโทมะอะไรของมึงเนี่ยอะไร
อยู่ๆมาตีกันเอง
อะไรเนี่ย ส่งดาบสายฟ้าขึ้นมา มันไม่ใช่ดาบของแกมันดาบของแคนโตคง เอามาเดี๋ยวนี้ เอามาโทมัสนี่กำลังกิ้งแล้วแล้วทีมของน้องเมย์เนี่ยเดินมาพอดียูริเดินมาแบบโอ้โหสู้กันอยู่อย่างนั้นเหรอ
โอ้น่าสนใจหยิบป๊อปคอร์นมากิน
เออน้องเมย์เมย์จังนี่มาแล้วแปลงร่างดิวะ บอกให้แปลงร่างแปลงร่างดี
มึงจะยืนดูทำไมแปลงร่าง
แปลงร่างจีเข็มขัดมาเข็มขัดอยู่ไหนวะอ่ะนั่นใส่
นี่
ปักโอ้จุก
ปัก
<laughs> ยูริหนึ่งกับจุกกับ
นี่
อ๋อแสบซีดแสบซีด
ต่อไปหนังสือมึงเอาหนังสือมานี่
เออเปิด Girl of Silver ใส่แบบ มึงพูดแปลงร่างดิ เออ
แบบแปลงร่าง
แปลงแปลงร่าง <laughs> Who is the shining sword แปลงร่างกันไปสำหรับไซโค แล้วเข้ามาช่วยโทมัสเนี่ย สู้กับเลกิเอลและน้องเลน แล้วพอกำลังซัดเนี่ยโทมัสเนี่ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแล้วดากอนิกไนท์แล้วโดนน้องเลนกับเลกิเอลลุม
ตุบตับตุบตับตุบตับ
เออตุบตับแล้วลุงไปอยู่ดีเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
อยู่ดีมีคนเดินลากดาบมาดิ
เฮ้ยใครกันน่ะ
เฮ้ยใครอะเดินมา โอ้โห ทำเรื่องสนุกสนุกกันอยู่นี่นะ ไม่ชวนเลยไม่ชวนเลยดีท้ายที่พูด ไม่ได้เจอกันนานนะ นักดาบ แห่งสายลมคิดถึงว่ะโอ้ยคิดถึงกันซะด้วย
คิดถึง คิดถึงดีซ่าเหมือนกันด้วยไม่เจอตั้งนาน
แล้วฟันมาเนี่ยปั๊บปั๊บตัวมาแล้วดิ มึงกลับไปอยู่นี่ไม่ใช่หน้าที่ของแก ไปดีซานี่บอกว่าฉันไม่ฟังแกหรอก ฉันแหละ
กูเป็นอิสระแล้วเว้ย
เป็นอิสระแล้วเราซัดเลกิเอลเป็นทีตับ
ตบตับตบตับ
โอ้โหเลกิเอลนี่กิ้ง กิ้งดิแต่ว่าสามคนเนี่ยกำลังนัวเลยนะกำลังนัวตุ๊บตับตุ๊บตับ เลน เลกิเอลแล้วก็โทมัสเนี่ยกำลังซัดกันนัวเลย ดีไซน์นี่มาแล้วถ้าไม่ตายผ้าพันคอยางยืดตุ๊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 ดเอาผ้าพันคอตบแล้วตุบตับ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  แล้วก็
เหมือน
โดดมาเนี่ย combination กับน้องเลนเลยโดดมาคู่กันเลยเหมือนเตรียมกันมาสองคนนี้
เลนก็ผ้าพันคอมา
เออโดดมาสองคนเลย คนหนึ่งฟันเลกิเอลคนหนึ่งฟันโทมะโอ้โหเหมือนเพื่อนกันโอ้โหเหมือนแบบ เฮ้ยนี่มันคนเดียวกันหรือเปล่า <laughs> คิดเหมือนกันเลย แล้วเลยแล้วดีซาร์เนี่ยหันมามองน้องเลนแล้ว นายเองน่ะ ก็เป็นได้นะ ตัวร้ายน่ะไอเด็กโง่แกก็เป็นตัวร้ายสินะ น้องเลนนี่หว่าไม่ใช่ใครเป็นตัวร้าย ผมอยู่ฝั่งพระเอก ฮัลโหล
เออผมผม ผมเป็นนักดาบผมจะไปเป็นเมกิโดได้ไง
เออผมอยู่ฝั่งพระเอก แล้วน้องเลนนี่ของขึ้นแล้ว เดดีซาร์ ไม่สนใจโทรมาแล้ววิ่งซัดดีซาร์เลยตุบตับตุบตับไปไหนอะไปไหนตอนแรกเนี่ยวิ่งวิ่ง
ดีไซน์ได้หายตัวไปเลย
วิ่งซัดกันเนี่ยโทมัสอยู่ข้างๆนะ
เออวิ่งอยู่ข้างๆด้วยนะ
พอ พอดีซัดหายตัวปุ๊บไม่เหลือใครเลยเหลือ
หายหมดเลย
นั่งทุกคน อยู่คนเดียวงง งงดีครับ คนดูเนี่ยงง เขา
เหมือนทุกคนพร้อมใจกันเมินเลนอะ
เขาหายไปไหนถ้าหลังจากจบตรงนั้นเนี่ย โทมัสนี่วิ่งตามมาแล้ว วิ่งมาเนี่ยจะไปหาเมกิโดพระราชาแต่ว่าเจอรินทาโร่เดินมา
ครับ
ดูนะ
สวัสดีครับ
โอ้โห แปลว่าโฮโมเซเปียนเนี่ยกลายเป็นเมกิโดสินะครับอืมอย่างนี้นี่เอง โทมัสนี่โอ้รินทาโร่
นายเชื่อใจฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ
นาย นายเชื่อฉันแล้วสินะไม่เสียแรงที่ฉันพูดทุกตอนอืม ผมละที่นายเป็นพระรองของฉัน ทุบอก
พระรองหรือพระเอก
นายคือพระรองของฉันรินทาโร่เย้ รินทาโร่นี่ก็ โอ้ได้เลยงั้นเราต้องไปร่วมมือกันช่วยคนจากกลายเป็นเมกิโดแล้วครับผม
ได้เลย
โทมัสนี่มาแล้ว ขอบคุณมากที่เชื่อใจฉันตอนนี้เราต้องหา ศัตรูที่แท้จริงในองค์กร องค์กรไม่มีศัตรู มึงคิดไปเองโทมัสคุง คืออย่าว่าอะไรองค์กรของฉันนะ
เออ คือนี่นี่
โทมัสคุง
นี่เป็นซอสออฟโลกอหรือ บ้านรับเลี้ยงหมาไว้
ด่าเจ้าของไม่ได้ด่าเจ้าของแล้วของของขึ้น
ขู่กันทุก ขู่กันทุกคนเลยเฮีย
โทมัสคุง องค์กรไม่มี ไม่มี คนทรยศ สักพักหนึ่งเนี่ย เลกาได้เดินมาแล้ว ข้าไม่ใช่หมาเธอมา แก ตามหาพลังอยู่สินะ
เกเนี่ยเป็นผู้ตามหาพลัง
ฉันไม่ให้แก Sword of Logos เนี่ย จะขัดขวางไม่ให้แกไปเอาพลังเด็ดขาดเข้าใจไหม แกน่ะไม่มีทางเข้าถึงพลังหรอก แต่ถ้าว่า ยูนิเดินเข้ามาแล้วอย่างพระเอกตัวจริงผิดแล้วโทมัสน่ะถูกชะตากำหนดมาแล้ว ให้เป็นคนที่ได้รับพลังยังไงเล่า
เดี๋ยวนี้
แต่เลกาที่หันมามองหน้ายูริ มึงก็ด้วยสักวันหนึ่งมึงจะต้องเป็นของกู จำไว้ ดาบแห่งแสง
เชิดเชิด
จำไว้แล้วกลับบ้านแล้วกลับกลับทานไปพร้อมกับรินทาโร่ที่รูป
มิทาโร่นี่เดินตามเป็นหมาเลย
โทมะคุง เศร้า แล้วเดินจากไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมจังนี่โทรมาแล้วกุ้งกิ้ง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 อาโหลอาโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เมจังนี่บอกว่าฉันคิดออกแล้ว
เกี่ยวละ
คิดออกละ ไฟไฟหลอดไฟขึ้นหัวแล้วป้องคิดออกละคิดออกละเฮ้ยคิดอะไรออก กลับมาที่บ้าน
เดี๋ยวนี้
กลับกลับมา มึงทิ้งกูโทรมา มึงทิ้งกู
<laughs> ตัวนี่ หัวนี่ฟูมาเลย
มึงปล่อยกูโดนไฟคอแล้ว มึงวิ่งไปไหน แต่ช่างมัน ฉันคิดออกคิดออกแล้ว ว่ามันจะไปที่ไหนต่อ
นี่มึงมาดูแผนที่มาดูแผนที่
แน่โดแน่ โดแน่ เฮ้อนี่มันที่ที่มันไปโผล่มานี่นะ ใจละอัวกี้ออกละ
คือเป็นคนจีนไหมล่ะเมจัง
เปลี่ยนสัญชาติแล้วหัวฟูแล้วเปลี่ยนสัญชาติ
<laughs>
คือมังเนี่ยนะจะไปสร้างปราสาทตรงกลางเหมือนไอ้โมเดลนี่
นี่หยิบโมเดลมาให้ดู
อ่าโชว์โมเดลเลยเน่เดี๋ยวมันจะไปสร้างปราสาทตรงกลาง เขาบอกอ๋อสร้างปราสาท
นี่นี่
แล้วชี้เลยตรงนี้ตรงนี้ทำไม โอ้ยอยากปลูกตรงนั้นพอดีเลย หรือแยกอัวปลูกอ่ะ
<laughs>
โถเอ้ยโทรมาก็วิ่งไป <laughs> ไม่ไม่ใช่แบบ ทิ้งกูอีกแล้ว
ยูริก็วิ่งตามออกไป
เรียบยูริมองหน้ามันยังประมาณสามวิ เดินแบบ มันทิ้งกูมันทิ้งกู
ตีกันหมดเลย
ทิ้งกูอีกแล้ว ยังก็นั่งซึมอยู่ในร้านวอนเดอร์คามิยามะอย่างเศร้าสร้อย แล้วพอมาถึงเนี่ยเจอแล้วราชาเมกิโดเนี่ยกำลังสร้างเลยปราสาทเอาอิฐมาสร้างเลยตุบตับตุบตับโทมัสวิ่งมา นักวิ่งมาทอนบังล่างโทมัสนี่ถ้าถ้าโทมัสกับยูริเนี่ย
ยูริก็มา ยูริมาแปลงร่าง
โทมัสหนักแน่นมาก แปลงร่างจ้ะยูริ แปลงร่าง อารมณ์เหมือนโทมัสเนี่ยกำลังอินกับบทแต่ยูรินี่แบบเหมือนเบื่อละ
เอากูมาทำอะไร
เริ่มเบื่อ ลากกูไปมานี่ไม่มีประโยชน์เลยแปลงร่าง แล้วจากนั้นเนี่ยซัดกันมาเนี่ยโตเรียโดดโดดมาโห คงจะปล่อยให้มายุ่งไม่ได้หรอกนะครับ ช่วยไม่ได้นะแต่ว่าโทมัสเนี่ยกำลังโดนลุมแล้วถือดาบสองข้างนะ
อ่าถือดาบสองข้าง
เล็กกะ เล็กกะกับไซโคเนี่ยถือสองข้างโดนลุมโอ๊ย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  ยูรินี่มาแล้ว ช่วยไม่ได้นะ
Who is this?
ออกมาแล้ว Shadow โผล่มาแล้ว Shadow ยืน เฮ้อตายจะได้สินะแล้วก็ฟันกับราชาไปส่วนโทมัสนี่ก็โดนสโตเรียสกระทืบตัวแบบตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้โอ้จนโหสุดท้ายนอนกิ้งที่พื้นแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วหมดแรงแขนซ้ายไม่ไหวแล้วเดี้ยงเดี้ยง ยูริก็มาแล้ว ไอ้นี่มันเก่ง ให้ฉันจัดการเองดีกว่าไม่ ไม่ ยูริเนี่ย ไปช่วยชินโกคุงซะตรงนี้เนี่ย ให้เป็นหน้าที่ของพระเอกดีกว่า แกเนี่ยเป็นแค่อาวุธของพระเอกไปทำหน้าที่ของอาวุธไป
ไป
พระเอกจะฉายแสงแล้วไป แล้วก็บอกว่าการที่ฉันได้รับบาดแผลนี่มาน่ะ มันทำให้ฉันรู้ว่าเหยื่อที่โดนอ่ะมันเจ็บ
เจ็บยังไง
เจ็บเจ็บมากกูเจ็บมากเลยเนี่ยแขนซ้ายขยับไม่ได้เนี่ยเจ็บ
<laughs>
เจ็บโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ แต่ว่าความเจ็บนี่ทำให้ฉันอยากปกป้องไม่ให้คนอื่นต้องมาเจ็บอย่างนี้ แปลงร่าง
โคตรพระเอกเลย เสียบดากอนิกไนท์ลงไป
กลายเป็นดากอนิกไนแล้ว เลกิเอนี่ไอสโตเรียสนี่มาแล้วเบื่อแล้วยิงไม่ตายใส่เปี้ยงโทมานี่หมุนดาบ
ควงฟุบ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 
โอ้โหหมุนหมุนแล้วหมุนแล้วไม่เจ็บโอ้ยอ้า
เออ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 
อ้า เจ็บเจ็บมากผมตอนดูนี่ผมรู้สึกได้เลยว่าเขาเจ็บเจ็บเหลือเกิน หมุนดาบอ้อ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 
แต่แต่ถ้าหมุนนี่เหมือนไม่เจ็บนะถ้าหมุนนี่เหมือนไม่เจ็บนะ
อ้อ หมุนเลยปุ๊บอ๋อเพิ่งเจ็บ หมุนเสร็จเพิ่งเจ็บเสร็จปั๊บ
สะท้อนพลังไปเลยสะท้อนพลังของสโตเลียสกลับไป
อ่าซ้อนไปวู้
ตัดภาพเหมือนเหมือนไดชินจิเลย
ยูริหันมายู ยูริหันมาดูนี่ โอ้ โอ้แล้วเห็นภาพนะชินจิซ้อนโอ้เหมือนกันเลยนี่นะ ใช้ได้นี่ไอเด็กเวรเนี่ย โทมัสก็บอก นั่นแหละ ฉัน ถึงมีความตั้งใจในการปกป้องโลกใบนี้
ความตั้งใจอย่างนั้นเหรอ
อยู่นี่บอกโอ้สุดยอดไปเลยความตั้งใจของนายน่ะ
เจ๋งไปเลย
ฉันถูกใจแล้วสิ แล้วก็เดินไปแยกชินโกคุงออกมาจากราชาเมกิโด แล้วก็ให้โทมัสเนี่ยปิดชีพ
Special
ยิงเข้าไม่ได้ตูม ยิงเลยปุ๊บจับแขนอ้อเจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกินเจ็บปวด แขนแขนแขน แล้วเลกิเอ้ยสโตเรียสเนี่ย ช่วยไม่ได้ ถอยก่อนดีกว่า
สักวันพลังของแกต้องเป็นของฉันและฉันจะกลับมา
หนี พลังนั้นน่ะ สักวันหนึ่งต้องเป็นของตัวร้ายอย่างฉัน แต่วันนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย
เออแล้วยูรินี่ก็ลบความทรงจำของชินโกคุง แล้วกลับมาทุกอย่างมีความสุขอยู่ที่ร้านของคามิยามะ
น่า
ชินโกคุงนี่ก็ยืนมองแล้วว้าวรถไฟว้าว
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สุดยอดไปเลยครับคามิยามะซัง โอ้โหไดโอรามาสุดยอด มองเมืองมองเมืองไป แล้วโทมัสเนี่ยก็บอกกับเมจังว่า ช่วยไปเอาหนังสือที่ Southern Base มาให้หน่อยนะ น้องหมีไปเอามา
ไปขโมยมา ไป
เพราะว่าคำพูดของฉันน่ะสื่อไปถึงลินทาโร่แล้วยังไงล่ะ
อ่า
ฉันต้องการข้อมูลมากกว่านี้เพื่อที่จะหาว่าศัตรูที่แท้จริงขององค์กรน่ะ ใคร ใครกันแน่
เขาคือใคร
เออ
Who is that
ใครกันวะแล้วยูรินี่ก็บอกว่า ช่วยไม่ได้ฉันจะเตรียมตัวในการสู้กับองค์กรด้วยแล้วกัน ไม่ใช่ยังงงทำไงวะทำไงวะ ยูริจับหน้าผากไปจัง
จับได้กับจับหน้าผากโทมะ
เฮ้ยแผลหายเฮ้ยแผลหาย แผลหายได้ไง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ห้ามไม่ห้าม
โอ้โหแล้ว ยูริบอกว่าฉันจะใช้ร่างของไอ้ตัวนี้แหละฮีโร่ยุคใหม่ตามหนังสือการ์ตูนน่าจะเข้ากับยุคสมัยนี้ดีแล้วยังไงอะแล้วจบจบเลย
เออ ตัดจบ
เพลงปิดขึ้น
หันมามองกล้องแล้วก็ตัดจบเลย
โอ้ยเพลงปิดขึ้นอะแต่ยังก่อน
ตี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 
แต่ยังไม่จบ
อะอะไรกัน
เฮ้ย ไปเล่นไป
เอนโดเครดิโต
ตัดมาที่ Southern Base นี่สองหนุ่มนั่งคุยกันอยู่
ไดชินจิกับคุณโอกามิ
เฮ้ย ตอนที่ไปฟันดาบกับโทมาเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ย ก็ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่เห็นเลยเอ้ย
เออไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยเอ้ย
ไม่เห็นเลย
แล้วก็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 ตอนคุยกับสตอเรียสอะมันบอกว่ามันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับโซเฟียเลยเว้ย
บาย ฉันว่าเราเชื่อใจมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำจริงๆแล้วก็
จะบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าคนที่จับโซเฟียไป ก็คือ
Southern Base อย่างนั้นเหรอ
โซเฟียนี่เงยหน้ามาแล้วพร้อมกับชายชุดแดง
มากอดจูบรูปไล้ลมเล้า
เออมา จับไหล่จับไหล่โซเฟียเอ้ยเอ้ยอย่าจับไหล่
<laughs> คือถ้าต่อต่อจากนี้ต่อจากนี้อาจจะเป็นหนัง
แต่ดูดูจากชุด
เอ วี ก็ได้
ดูดูจากชุดเนี่ยรู้เลยว่า ไอชุดแดงเนี่ยคือ Master of Logos ตามที่มีภาพหลุดมานั่นเอง
อืมของฝั่ง Southern Space นั่นเอง
อ่าเป็นผู้สร้างองค์กรโอ้โหหัวหน้าองค์กรลงมาเอง
โอ้โหถึงขนาดจับโซฟีมาทำหนัง
เป็นเล่น
เอ วี
โซเฟียโซฟีแบบกระชับ
โซเฟีย โซเฟีย <laughs> ขนาดจับโซเฟียมาทำหนัง เอ วี ต้องไม่ไม่ธรรมดา
เออแล้วตอนต่อไปดูเดือด
ตอนต่อไปเป็นยังไงอ่ะ
สโตเรียสนี่โผล่มาแล้วนี่คือเมกิโดตัวใหม่ รับไป
เออเอาออกตัวใหม่มาแล้ว
ตัวสีขาว ตัวสีขาวมากระโดดกอดโทมัสก่อนเลยเฮ้ย
<laughs>
อ้อมแขนอันอบอุ่นยังไงเล่า แล้วก็ตัดมาที่ยูรินี่ ฉันคือดาบจะปกป้องโลกไม่ใช่สิฉันคือนักดาบจะปกป้องโลกยังไงเล่า
แล้วก็ใจร่างใหม่
มาแล้วไซโคร่างคนปรากฏตัว
เป็น comic เวอร์ชันแปดสิบจ๋าๆเลย
เออแล้วจบเลยโอ้โหทิ้งให้ดูเห็นว่าไซโคจะเป็นร่างคน จบ จบแล้ว
จบมาแล้วจบแล้วปรบมือเอ ก็ถือว่ายี่ตอนยี่สิบนี่เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแม่
ถือว่าตอนนี้ใช้ได้เลยทีเดียวเริ่มมีการดราม่ากันเกิดขึ้นแล้ว
อืม อ่าเริ่มแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อน
หักเหลี่ยมโหด เลกานี่ก็ปั่นคนปั่นไม่รู้อ่ะปั่นใช้อันนี้เรียกว่าใช้งานคนเก่งนะถือว่าใช้งานคนได้ตามวัตถุประสงค์ของตัวเองอยากได้ดาบก็ปั่นเลนเลนทาโร่แล้วเลนทาโร่เนี่ยเห็นว่าโทมัสแม่ง
เออ ตัวนี้เล่น
ใช้ดาบเนี่ยแขวงหาพลังเนี่ยเมื่อไหร่จะกำนาทีวะฮะ อ่าอะไรอย่างงี้เลนทาโร่แบบ องค์กรสั่งมาช่วยไม่ได้นะโทมัสคุง ต้องกระทืบมันเถอะ
เลนนี่ เลนนี่ก็โดนเลกาปั่นเหมือนกันเฮ้ยมันมันเชื่อใจได้ไงอะคนคนฆ่าเคนโตะนะคนฆ่าเคนโตะ
ไปปั่นเลยบอกเขาดาบมันอยู่กับเขานะอย่า
เออไปเอาดาบคืนมาสิ
แก ไม่มีสิทธิ์มันบอกว่าดาบมันยังอยู่ที่โทมา
เออ
วิ่งไล่โทมาเลย แล้วชะตากรรมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนั่งซึมอยู่ที่ริมถนนแล้วจบหายไปเลยไม่มีโผล่มาอีกอะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้เนี่ยสำคัญสุดคือ
ต้อง
โอกามิกับไดชินจิเนี่ยจะทำยังไง หลังรู้ความจริงแล้ว
อืมรู้สึกเหมือนสองคนนี้น่าจะเป็นคนแรกๆที่แบบกลับมาช่วยโทมานะ
รู้สึกตอนตอนหน้านี่จะเป็นไดชินจิซัดกับโทมาละประมาณว่า
อ่า
ถ้านายคิดว่านายพูดความจริงเนี่ยซัดมาเลย ซัดมาที่ฉันนี่
ทุบอกแล้วที่โท
ซัดมาใส่ความจริงมาเต็มเต็มดาบ กูชอบงี้กูชอบ
<laughs> สาธิต
ใส่มาเลย น่าจะเป็นพอซัดกับ โทมัสเนี่ยแล้วรู้ว่าไอ้นี่มันพูดจริงว่ะ you got my respect ย้ายฝั่งมาอยู่โทมัส
เหมือนแบบว่าฟันฟันดาบมาสามครั้งแล้วแบบไม่ได้ยินเสียงก็แบบอืม
โอกามิก็ อืม เออเชื่อเถอะ <laughs> โทมัสบอก
เชื่อกูเหอะ
เชื่อเชื่อกูกูไม่ไหวถ้ากูเหนื่อย
ทำงานคนเดียวมาหลายตอนแล้ว
<laughs> คุณ คุณโอกามิก็ มันน่าจะพูดจริงไปอยู่คนนี้มีเหตุผลที่สุดในกลุ่ม
เออ แบบถ้าไดชินจิไปกูไปด้วยกูไปด้วย
เออแปลว่าไดชินจินี่เห็นความจริงแล้วไปด้วยไปตามหาความจริงเป็นเพื่อน
นี่คณะคณะตามหาความจริงจะไม่เหงาแล้ว
นะเราก็ต้องติดตามชมกันตอนที่ ยี่สิบ เอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เย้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 
อ่า จบไปแล้วสำหรับตอนที่ยี่สิบนี้ ก็
Yeah
ถ้าชอบอย่าลืม
กด
กดไลค์
แชร์
Subscribe
แล้วก็คอมเมนต์ด้วยเผื่อถ้ามีการติชมนะครับผม
ครับผมแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ